สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่โชว์รูม Honda BigWing อุบลนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาเอาใจสาย Adventure กันสักหน่อยนะครับผมกับในส่วนของตัว NX 500 Adventure Sport นะครับผมสำหรับที่โชว์รูม Honda BigWing ของเรานะครับมีให้เลือกนะครับทั้งหมด 3 สีนะครับตอนนี้มีรถพร้อมรับทั้ง 3 สีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับผมสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับผมซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมได้ในส่วนของตัวส่วนลดช่วยดาวน์นะครับผม 20,000 บาทฟรีทะเบียนพรบประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมพอดีมีงานในส่วนของตัวมินินะครับผม Mini Auto Showcase นะครับผมที่ห้างเซ็นทรัลอุบลนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถส่วนตัวรุ่นนี้อยู่นะครับตอนนี้มีพร้อมรับทั้ง 3 สีนะครับผมสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจอย่างอื่นบ้างนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัว CL 500นะครับผมตอนนี้มีพร้อมรับอยู่ที่ 2 สีนะครับ standard สีดำแล้วก็สีส้มนะครับ ส่วนตัว Scrambler นะครับผมมีพร้อมรับสีดำ1คันนะครับตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับออกรถ0บาทได้นะครับดาวน์0บาทนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว NX นะครับ Standard นะครับผมตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวน์ 20% ดอกเบี้ย 1.99 นะครับผมนี่ก็พร้อมรับทั้ง 3 สีเลย แล้วก็มีในส่วนของตัว ชุดแต่งไดโนโคด้วยนะครับสีขาว1คันพอดีเอาไปออกที่บูธนะครับแล้วก็ NC 750โปรโมชั่นส่วนลดช่วยดาวน์ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว ADV 750 โฉมปี 2024 นะครับตัวนี้มีรถให้พร้อมรับนะครับทั้ง 3 สีเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ADV 750 นะครับเดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ Trans L 750 นะครับผมตัวนี้ก็โปรโมชั่นส่วนลดช่วยดาวน์ 30,000 หรือจะเลือกเป็นในส่วนตัวทริป เวียดนามได้เหมือนกันแล้วก็พี่ใหญ่ครับ NT นะครับ1,100นะครับเท่านี้ยังไม่หมดนะครับของเรายังมีในส่วนตัว Africa Twin นะครับ DCT นะครับสีขาว Tricolor ราคา 699,000 1 คันพร้อมประจำการที่ร้านนะครับส่วนลดช่วยดาว 65,000 นะครับสำหรับตัว Africa Twin ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0982655623 หรือว่า ตามลิงก์ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเซลล์ไว้นะครับทั้ง 3 ท่านไว้เลยนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ